รีวิวกระสอบนี้รอเรือห้าแปดนะคะรีวิวกระสอบนี้รอเรือห้าแปด รีวิวกระสอบนี้รอเรือห้าแปด อ่าใครอยากรับรีวิวกระสอบนี้นะคะขึ้นราคาพร้อมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รีวิวกระสอบนี้รอเรือห้าแปด
อืม
กดมาได้เลยนะคะอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะพี่
มันสูงกว่าเดิมไหม
เป็นไงโอ้โหตัวนี้ร้อยโลด้วยพี่ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ผ้าร่มอย่างเดียวอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ zipper อ่ะแจ็คเก็ตกันหนาวอ่ะเออแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กอ่ะแจ็คเก็ตกันหนาวอ่ะอืมของเด็กอ่ะ แจ็คเก็ตกันหนาวอ่ะ ไม่ไม่ใช่ผ้าร่มอ่ะไม่ใช่ผ้าร่มอย่างเดียวอ่ะ
ใหม่ happy
happy จ้ะ happy happy ศูนย์สามหกสี่ค่ะพี่ เออมาดูงานกันหนาวของเด็กกัน รอแป๊บนึงนะพี่เจ อืม ช่วงนี้ อากาศก็ยังหนาวอยู่นะ ลมก็ยังเย็นอยู่ เด็กก็ หนาวเป็นนะพี่ เขาก็ใส่เหมือนกัน <laughs> เด็กเขาก็ใส่เหมือนกันตัวนี้จะเป็น zipper หมดเลยนะจะเป็นซิปหน้าหมดเลย เด็กเขาก็ใส่นะคะ อ่าเด็กบางคนเนี่ยเขาก็ มันใส่อ่าคลุมด้านนอกอย่างเงี้ย
ไกลไปไหม
เออเพราะว่าของเด็กไงมันเลยดูเล็กไง พี่ดำเมื่อกี้ซาร่านะ
ฟิลล่า
โอ้ยมีงานฟีดด้วย มีงานฟีดด้วยแม่ น่ารักอ่ะ แบรนด์เยอะด้วยตัวตัวแรกซาร่าแม่คิดดูดิ ใหม่มากเลยอ่ะ พี่ดำถ่ายรูปด้วย มีทั้งงานฟีดแล้วก็งานผ้าล่มงานเอ่อหนังค่ะ รวมกันเลย ฟีดผ้าล่มแล้วก็หนังค่ะ รวมกันเลย
แซ่บบอ
นี่ดูดิ เขาจะเป็นซิปหน้าทั้งหมดเลย คลิปหน้าทั้งหมด อันไหนถ่ายอันนี้ใช่ปะ
อันนี้ไป
อ่ะอันนี้มาถ่ายด้วย
งั้นไอ้นั่นละ
โอเค อ๋อย น่ารักอ่ะฟีดนุ่มๆอุ้ยอันนี้ไปตีฟูปั๊บ สวยเลยอ่ะ เอาไปตีฟูเพิ่มสวยเลย
ลูกของเด็ก
ของเด็กงานใหม่มากเลยพี่
เป็นคนเป็นคนอะไรเป็นอะไรเป็นคน
โอ้โห งานใหม่มาก
อืม
พี่ตีโทษติดอยู่ที่ขา <laughs> ของเด็กงานใหม่ ใหม่เลย อุ้ยเอาไปตีฟูเพิ่มน่ารักเวอร์ น่ารักเวอร์ สวยมาก พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะรับกระสอบนี้นะคะหรือใครอยากรับกระสอบใหม่ พี่น่ารักมากเลยอ่ะ กันหนาวของเด็กโคตรน่ารักเลยอ่ะ โคตรน่ารักเลยแม่โอ้น่ารักมากเลย
นี่มีเด็ก
ดูสิน่ารักเวอร์ มีรวมฟีดนะแล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นซิปอะ ที่มันเป็น
อันนี้
ผ้าล่ม
ยูนิโค
ผ้าล่มบางอะเออ แม่โคตรสวยเลยอะ อุ้ยน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมาก จำนวนก็คงจะเยอะแน่นอนอะ โอ้ งานดีมากเลยค่ะ ที่เป็นสเวตเตอร์นี่ไงเออพูดอยู่แล้วนึกก็นึกไม่ออก
ยูนิโค
สเวตเตอร์บุคคลของเด็กดิกกี้ด้วย โอ้โห
โคลอมเบีย
สุดๆ ดิกกี้ผูกขนน่ะพี่ โคตรสวยเลย
ของเด็กนะ
โคตรสวยเลยอะ โอ้โหฟิลล่า สุดว่ะ สวยมาก จริงๆเราน่าจะเปิดตั้งแต่ช่วงมันหนาวนะ ทำไมเราเพิ่งมาเปิดตอนนี้วะ อืม ฟิลล่า อุ้ยเราน่าจะเปิดแต่ก่อนหน้านี้นะ อุ้ย
ยูนิโค
ลูกค้าอย่างสวยเลย อุ้ยไปตีฟูอ่ะโคตรสวยเลยอ่ะ โอ้โหแบรนด์แบบฉ่ำมาก แบรนด์ฉ่ำมากเลย เนี่ยใครที่ชอบงานฟีดของเด็กเนี่ย ใครที่ชอบงานฟีดงานบุคคลของเด็กเนี่ยพี่เอาไปเลยเนี่ย
อืม
อย่างสวยเลยอันเนี้ย
เอาไปตีฟูเลย
อืม อย่างสวยเลยอ่ะ นี่ดูดิ
ยังไงตัวแยกไว้
เออเราน่าจะเปิด เราน่าจะเปิดตั้งแต่ตอนหนาวนะนี่
แก็บบ้า
โอ้โหพี่ดำ สวย
ทรงมันสวย
อืม อันนี้ก็ Uniqlo นะ Uniqlo โอ้โหพี่บางบางตัวก็เป็นแบบเด็กโตอ่ะ คือไม่เชิงแบบเด็กเล็กนะ กันหนาวจ้า บุขนจ้า นี่ พูม่าแม่ โคตรสวยเลย
นี่กันหนาวเด็ก
โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ
พูม่า
โคตรสวย สวยมากเลยลูกค้า ไปตีฟูเพิ่ม ที่จะเห็นความใหม่แล้วก็ความสดสวยของผ้า
ทักมาถามบ่อยแต่บอกไม่มีแจ็คเก็ต กันหนาวเด็ก
เนี่ย โอ้โห แบรนด์ดี แบรนด์ฉ่ำงานดีมาก แม่จ๋า มีเบสบอล มีบุขนนะ เนี่ยแม่ดูดิ
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์
ช่วงนี้ลมยังแรงอยู่นะ เด็กต้องใส่นะคะ ยังหนาวอยู่จ้ะ นี่ยังหนาวอยู่จ้ะ โอ้โห โคตรน่ารักเลย น่ารักอ่ะ สวยอ่ะ ฟีดแบบนี้ก็ Uniqlo ออกเยอะ ดูสิ น่ารักมากเลยเธอ อาดิดาสเงี้ยพี่ดำโอ้โหเวอร์ โคตรน่ารักเลยอ่ะ นิ่มมาก อาดิดาสนะคะ อย่างนิ่มเลย Top สิบ พี่อุ้ยสวย นี่เบสบอลใหม่อะ เบสบอลเด็กโต ทำไมอ่ะ
พาราเท่าไหร่
อ๋อ พี่ดำบอกก็ได้พี่ปูปักหมุดไปให้แล้ว อยู่ตรงนั้นอะ หน้าสีฟ้าน่ะ
ไอ้นี้ห้าพันห้านะลูกค้า ร้อยกิโลนะ
ร้อยกิโลจ้ะ ยังใหม่เลยพี่
โคลัมเบีย
ใหม่แบบ ใหม่แบบ ใหม่แบบใหม่มากอ่ะ ใหม่แบบใหม่มากอ่ะ ใหม่แบบผ้าสดมาก เออ ใหม่มากพี่ ใหม่แบบผ้าสดมากอ่ะ ใหม่แบบ แม่งใหม่สะอาดอ่ะ ดูดิ Discovery จ้ะ อย่างสวย
ไนกี้ สวยมากไนกี้
ดู Discovery ดิ อย่างสวย งานดีมาก เออ พี่ตีถ่ายรูป อืม น่ารักเวอร์อ่ะพี่ น่ารักเวอร์เลยอ่ะ น่ารักมาก อืม พี่ดำเดี๋ยวพอพี่ดำต่อแล้วก็พี่ดำกดปิด แล้วก็พี่ดำเอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ในออฟฟิศให้ด้วยนะ
กดปิดลืมอีกแล้วเนี่ย
เออ
Uniqlo
แล้วก็ปิดไมค์แล้วก็เอาไปเสียบชาร์จให้ด้วยนะ เอาไปเสียบชาร์จให้หมดเลยนะไมค์อ่ะ
Discovery
อ่ะ
ของเด็กก็มี
พี่ดำต่อนะ เนี่ยพี่ดำ อันเนี้ยก็เอาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ไปเสียบตรงนี้
อันนี้จบจบ
เนี่ยนะ ใส่ไว้ในนี้ไปเสียบตรงนี้นะ อันนี้ก็ไปเสียบทีละตัวนะ อันนี้ก็กดจบตรงนี้ อันนี้ก็กดจบตรงนี้ โอเคนะ อย่าลืมยกไปเก็บด้วยนะ
Discovery ของเด็กยังสวย
อันนี้รอเรือห้าแปด
รีวิวโลกนี้รอเรือห้าแปดนะลูกค้านี่
ศูนย์สามหกสี่ อันนี้ไปไว้ในออฟฟิศนะพี่ดำ อันนี้ไว้ในออฟฟิศพร้อมกับโทรศัพท์นะ
โอ้นะครับ
นี่อย่าลืมถอดนะอันเนี้ย เนี่ย อันนี้
นี่
อันนี้ของเครื่องนี้ อ่า อันนี้
สวยเลย
เครื่องนู้น
ดู เอาเก้าอี้มาไว้ในออฟฟิศนั่นน่ะ มีแจ็คเก็ตหนังด้วยนะ
นี่สีพาสเทล
สวยน่ารัก
ขนนิ่มๆเลยลูกค้าดูนี่
เออขนนิ่ม เด็กๆใส่สบาย
นิ่มมาก อันแยกไปแล้ว อืม ขนนิ่มๆเลยลูกค้า
Uniqlo
นี่ Uniqlo สีสวยมาก เรียกพี่ฟิล์มมา เรียกพี่ฟิล์ม นี่สวยลูกค้าสวย นี่ของเด็กขนนิ่มมากลูกค้าดูเลย ขนอย่างนิ่มเลย ดูกันไปเรื่อยๆนะลูกค้า บายแฮปปี้นะลูกค้ารายการนี้แฮปปี้ มามามาเข้าไปเข้าเฟรม ฟิลล่า อืม ได้แบบขนนิ่มๆเลยลูกค้า เป็นคอร์ส รับกระสอบนี้ลูกค้าพิมพ์รหัสได้เลยนะลูกค้า
Uniqlo
นี่น่ารักน่ารักของเด็ก อืม
ต้องปาหรือ
นิ่มมาก Uniqlo นะลูกค้าตัวนี้
ตอบแทน นะครับ ของเด็ก
เด็กน่ารัก ขนนิ่มๆนะ
ของเด็กของเด็ก
ท็อปเทน
จอมเจน เฮ้ย The North Face ของเด็กก็มีลูกค้า The North Face ของเด็ก
เด็กโต
ยูนิโคล
Uniqlo แบบนี้ได้หลายตัวแล้ว นิ่มๆ
ซาร่า ยูนิโคล
สวยๆนิ่มๆนี่
ดิกกี้
Dickies ก็มีลูกค้า ดู ของเด็กคนนิ่มๆเลยลูกค้า
ท็อปเทน
มีรายการรีวิวอะไรต่อครับเอ่อ รายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายนะครับลูกค้า จะเจอกันใหม่อีก ไลฟ์หนึ่งลูกค้า นี่ของเด็ก เบสบอล
พูม่า
Uniqlo คนนิ่มๆเนี่ยได้หลายตัวหลายสีแล้ว เด็กโต
เบสบอล เบสบอลเด็ก
นี่เบสบอลเด็กนะ
ของเท่ เบสบอลเด็ก ปากนะลูกค้าปาก
Uniqlo สีนี้ได้หลายตัวเลยเนี่ย แล้วก็ Uniqlo แบบนี้ได้เกือบทุกสีแล้วลูกค้า สีพาสเทล Uniqlo เด็กโตเด็กโต
เบสบอลเด็กอีกแล้ว เบสบอลเด็ก ข้างหลังเท่
Uniqlo เด็กก็หนาวเบนนะลูกค้า เฮ้ยมาพอดีเลย จบไลฟ์พอดี
ว่าจะไม่มา
ประมาณ
หัวจบไลฟ์พอดี เฮ้ย เอช พี ศูนย์สามหกสี่ค่ะลูกค้าค่ะ ฝากเสียงซะก่อน
นี่ลูกค้าไปดีไหม
แจ็คเก็ตกันหนาวของเด็กนะคะ ลูกค้าค่ะ
ไปแฮปปี้
รีวิว รอเรือห้า